สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นที่บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะเมื่อคืนเทนฮากได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยนะคะ ก็สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะ ว่าเขาจะได้อยู่ต่อกับทีมนะคะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างที่เอริกเทนฮากอัปเดตก่อนเกมที่จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ก็มีนักข่าวท่านหนึ่งถามเทนฮากว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยในตอนนี้เขาน่าจะได้พิสูจน์ตัวเองต่อกับทีมแล้วใช่ไหม คุณพอจะบอกเราหน่อยได้ไหมว่าคุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง เอริกเทนฮากก็ตอบประมาณว่าสำหรับผมเหรอ ผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขนะที่เขายังคงอยู่กับเรา เราต้องการทีมที่ดี เรามีเซนเตอร์ฮาล์ฟ4คนแล้ว ถ้ารวมลุคชอเราก็มีถึง5คนเลยนะ แล้วเราต้องการเซนเตอร์ฮาล์ฟที่มากเพียงพอ เพราะอย่าลืมว่าเราจะต้องลงเล่น 50-60 เกมเลยนะ ดังนั้นเราจะต้องรับมือกับภาระอันหนักอึ้งที่กำลังจะเดินทางเข้ามา ดังนั้นถ้าถามว่าผมรู้สึกยังไงที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงได้อยู่ต่อกับทีม ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ผมมีความสุขที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงอยู่กับเรา แต่เขาจะต้องต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขานะ มันก็เช่นเดียวกับทุกคนในทีมนั่นแหละ เพราะเราจะสร้างทีมที่มีผู้เล่นตัวหลัก2คนสำหรับในทุกๆตำแหน่ง หลังจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเขานั่นแหละ เขารู้ว่าผมคาดหวังอะไรกับเขา ผมอยู่ที่นี่มาปีหนึ่งแล้ว และเขาก็น่าจะรู้ว่าเขาต้องทำตัวแบบไหน ที่จะทำให้เขาได้เวลาในการลงสนาม ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเขามีความสามารถที่จะทำได้ ดังนั้นเขาจะต้องแสดงมันออกมา ไม่ว่าจะเป็นคาแรคเตอร์ ความมั่นใจ หรืออะไรก็ตามที่นักเตะในตำแหน่งกองหลังควรจะมี เขามีทั้งหมดนั่นแหละมันอยู่ที่ว่าเขาจะแสดงมันออกมาได้หรือเปล่า เทนฮากก็ตอบประเด็นของแฮร์รี่แม็กไกวร์เอาไว้ประมาณนี้ ซึ่งหลังจากนั้นนักข่าวเจ้าเดิมก็ถามเทนฮากเกี่ยวกับเรื่องของจอห์นนี่อีแวนต่อด้วยนะคะว่า แล้วส่วนของจอห์นนี่อีแวนล่ะ คุณยังคงมีความคิดที่จะเซ็นสัญญากับเขาอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า เทนฮากก็ตอบว่า อ๋อ แน่นอนสิ เรากำลังคุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องนั้น สำหรับในตอนนี้เขายังคงเป็นนักเตะที่มีสัญญาผูกมัดกับเราอยู่นั่นแหละ นั่นหมายความว่าเราก็แค่ทำการขยายสัญญาฉบับเดิมนี่แหละออกไป ซึ่งแน่นอนผมกล้าออกมาพูดแบบนี้ เพราะผมต้องการที่จะให้เขานั้นอยู่กับเรา เพราะไม่เช่นนั้นผมก็คงจะไม่ทำการเริ่มเจรจาเกี่ยวกับการขยายสัญญากับเขาออกไปอยู่แล้ว เทนฮากก็ตอบเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของเบนชาแมงปาวาต่อเลยนะคะ เพราะเมื่อคืนมันมี2ข่าวของปาวาที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ ก็ไปกันแบบไวๆเลยนะคะ เมื่อช่วงค่ำๆของเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสักเที่ยงคืน มันมีข่าวที่ถูกรายงานออกมาจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะคะว่า มีสโมสรอย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยได้มีการแอบยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยเงินจำนวนประมาณสัก 25 ล้านยูโร เพื่อที่จะสู่ขอเบนชาแมงปาวานะคะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทั้งสองสโมสรกำลังเจรจากันอยู่อย่างขมักเขม้นเลยนะ เพราะตัวนักเตะเองก็เหมือนจะให้ความสนใจเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นข่าวแรกที่ถูกรายงานมาจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะคะ แล้วมันก็มีอีกหนึ่งข่าวนะคะ มันมีสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ได้เจอตัวของซิโมเน่ อินซากิซึ่งก็เป็นผู้จัดการทีมของอินเตอร์มิลานในชุดปัจจุบันนี้ และสื่อเนี่ยก็ได้สอบถามถึงข่าวลือที่ว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยสนใจเบนชาแมงปาวา มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ทางอินซากิเขาก็ตอบประมาณว่า อ๋อใช่สิ เราสนใจเขาจริงๆนั่นแหละ เบนชาแมงปาวาเป็นส่วนหนึ่งของนักเตะที่เราต้องการจะเซ็นสัญญาเข้ามา แต่ว่าเราก็มีนักเตะอีกหลายๆคนที่เรากำลังให้ความสนใจอยู่นะ อิซากิก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าหากเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะคะ เราก็น่าจะสังเกตได้ว่าสงสัยเบนชาแมงปาวาน่าจะได้ไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนะคะ เนื่องจากปกติเนี่ยถ้าหากสโมสรไหนก็ตามที่สนใจนักเตะจริงๆเนี่ยถึงแม้จะมีข่าวเขาก็จะไม่ออกมายอมรับอะไรแบบนี้นะคะ แต่นี่อิซากิเขายอมรับแบบโจ้งๆเลยนะคะว่าสนใจจริงๆซะอย่างนั้น ก็น่าจะมีโอกาสสูงแหละที่อินเตอร์มิลานน่าจะได้ตัวของปาวาไปครอบครองนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของโซฟิยานอัมราบัตต่อเลยนะคะ พอล่าสุดผู้อำนวยการกีฬาของฟิออริจิน่าเนี่ยได้ออกมาอัปเดตนะคะว่าในตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้อเขาเลยสักทีมนะคะ ก็สำหรับโซฟิยานอัมราบัตก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะกองกลางที่ปีศาจแดงเนี่ยอยากจะได้ตัวเข้ามานะคะ หลังจากที่นักข่าวอย่างฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานออกมาว่าถ้าหากทีมปล่อยเฟสแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอเบกได้เนี่ยปีศาจแดงก็จะเดินดีลนี้ในทันที เพียงแต่เบื้องต้นดอนนี่ฟันเดอเบกยังคงได้อยู่กับทีมนะคะ ยังไม่ได้ออกไปไหน แต่เฟสเนี่ยไปแล้วนะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่อเจ้าหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์เจ้าหนึ่งนะคะ ได้เจอกับดานิเอเล่ปาเด้ผู้ในการกีฬาของฟิออริจิน่าแล้วก็สอบถามปาเด้นะคะว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวลือว่าปีศาจแดงกำลังสนใจโซฟิยานอัมราบัตแข้งของสโมสรคุณอยู่นี่ คุณพอจะบอกเราหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วพวกเขายื่นข้อเสนอเข้ามาหรือยัง ดานิเอเล่ ปาเด้เขาก็ตอบประมาณว่าสำหรับประเด็นนี้ผมจะบอกความจริงให้กับทุกๆคนฟังนะ นักเตะของผมเนี่ยเขาต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรชั้นนำ อันนี้มันคือเรื่องจริง ส่วนเราเราก็พร้อมที่จะเคารพการตัดสินใจของเขา แต่ในตอนนี้มันยังไม่มีข้อเสนอใดๆที่ยื่นเข้ามาให้กับเราพิจารณานี่นะสิ และนั่นก็หมายความว่าถ้าหากมันยังคงเป็นเช่นนั้น เขาก็จะอยู่ต่อกับเรา แล้วเราก็ยินดีอยู่แล้ว เพราะเราไม่มีนักเตะที่มีคุณภาพแบบเขาให้ใช้งานมากนัก ดานิเอเล่ ปาเด้เขาก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่การยืนยันรายชื่อนักเตะทั้ง 20 คนที่ได้เดินทางไปพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ ก็สำหรับศึกพรีเมียร์ ลีกอังกฤษของปีศาจแดงนะคะ นัดที่ 2 ก็จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยในค่ำคืนนี้นะคะ ซึ่งก็จะเดินทางไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะ ก็ถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยนะคะ ยังไงแฟนบอลของทั้ง2ทีมเนี่ยก็ห้ามพลาดทุกประการทั้งปวง ทีนี้เรามาเช็ครายชื่อกันหน่อยดีกว่าว่าแล้วเมื่อคืนเนี่ยมันมีนักเตะคนไหนของปีศาจแดงที่ได้เดินทางไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้าง เพราะว่ามันมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากเว็บไซต์สโมสรออกมาแล้วนะคะ โดยนักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะมีอังเดโอนาน่า ดีนเฮนเดอร์สัน แล้วก็ดาเด็กวีเทคนะคะ ส่วนกองหลังก็จะมีดีโก้ดาโล อารอนวานบิสกา ลาเฟวาราน วิกตอร์ลินเดเลิฟ ลิซานโดมาตินิส แล้วก็ลุคชอนะคะ กองกลางนะคะก็จะมีทางด้านคาเซมิโล สกอตแม็กโทมินี เมสันเมาส์ คริสเตียนเอริกเซน แล้วก็บูโน่เฟร์นันดิสนะคะ ส่วนตำแหน่งกองหน้าก็จะมีอย่างเช่น ฟากุนโด เปเรตี้ อันโตนี มาคัส แรชฟอร์ด อเลฮันโด กานาโช เจดอน ซานโช แล้วก็อองโตนี มาร์ซิยาล และนั่นก็คือรายชื่อนักเตะทั้ง 20 คนที่เดินทางไปเยือนสเปอร์นะ ซึ่งถ้าหากเราสังเกตดูดีๆนะคะ มันจะไม่มีรายชื่อของนักเตะอย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์ แล้วก็จอห์นนี่ อีแวน แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยว่าเพราะอะไรนะ ทำไม2คนนี้ถึงไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนักเตะทั้ง 20 คนที่ได้เดินทางมาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ ส่วนนักเตะอีกประมาณสัก 5 คนที่ไม่มีรายชื่อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทอม ฮีตัน ไทเลล มาเลเซีย คอบบี้ เมนู อามัด เดียโล แล้วก็ลาสมุท ฮอยลุน ทั้ง 5 คนนี้มีอาการบาดเจ็บรบกวน อย่างที่ทุกคนน่าจะพอทราบกันมาอยู่แล้วนะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนที่จะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ